ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ไทบ้าน TL คลิปนี้จะพามาเบิ่งสวนบักนาว เพิ่นปลูกไว้โอ้ยงามหลายเพิ่นใส่ขี้หมูเพิ่นเลี้ยงหมูก็เลยใส่ขี้หมูนำไปสิพาไปเบิ่งว่ามันงามส่ำใดเพิ่นก็ปลูกบักนาวพันธุ์ในแป้นพิจิตร เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับแต่ว่ามีอันนึงสิถาม มันเป็นไปได้บ่ต้นมะขามตอนใดบ่พี่น้องให้หูบอกแหน่ คือจังกับว่าต้นไอ้ไอ้มะขามนี่ตอนบ่ได้ตอนบ่บ่ออกหาก สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ไทบ้านTL วันนี้มา เบิ่งสวนบักนาว โอ้ยดกขนาดเลยครับ สวนบักนาวดกดก โอ้ย ดกดกดก สวนมะนาวดกดก เพิ่นปลูกเพิ่นก็ใส่ฝุ่นขี้หมูตัวนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยขี้หมู ดกขนาดเลย โอ้ มีมะนาว มีมะแข้งมะเขือพวง มีกล้วยอู้ดก สวนมะนาวก็สิแม่นพันธุ์เอ่อ อันนั้นบ่นี่ เอ้ยพันธุ์หยังเนาะคิดบ่ออก โอ้เป็นพุ่มเป็นพวง ดกขนาดเลย มะนาว พาเบิ่งสวนบักนาว ต้นเล็กต้นน้อยโอ้กันดกคือกัน อันมะกล้วยก็มี กล้วยหอมงาว ดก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  มะนาวดกขนาดเลย หย่อนแสงจักหน่อย เดี๋ยวไปนะพี่โอ้ไก่ ป๊าดคอกหมู อันนั้นก็คอกหมู เพิ่นเลี้ยงหมูป่าไว้นำ มาเบิ่งสวนมะนาว สวนเสียต้น เสียต้นบ่อยู่ดอก แต่แม่เพิ่นบอกว่าเขามาถ่ายโลด โอ้งามครับ งาม อืม โอ้งามหลาย มะนาวมะนาว มะเขือก็มี มะเขือมะเขือ สวนมะนาว หน่วยหมากดกเป็นผวงเป็นพวงอยู่ โอ้ โห ต้นมันก็มีมันญี่ปุ่นเนาะนี่เนาะ มันเคยเอาไปให้กินอยู่มันญี่ปุ่น หวานดีตัวละ มะนาว สวนมะนาว มีมะเขือ มีหอดผักอีตู้ของตัวนี้ ผักอีตู้ โอ้ หมากหลายขนาด เป็นแสงเลย อ๋อ ต้นแหงเป็นผงเป็นพวงเป็นแสงเลยคุณ ดก อ๋อ เป็นแสงเป็นแสงเป็นผงเป็นพวงไปเลย โอ้ หมากดก ดกดก ฮะมีหอดมะเขือเอิกตัวนี้ มะเขือเอิกมะเขือเอิกมะเขือคนใส่ ตำบักหุ่ง กู ดกดกดก โอ้ตัวนี้กระดก มาขอดเงามันพุ่น อ่า มาขอดเงามันพุ่น พุ่น ทั้งเงาก็มีหมาก เป็นผมเป็นพวง เป็นสุ่มเป็นแสงเลย ดกขนาดเลย โอ้ ดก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  มาเบิ่งต้นทางในพี่ เป็นผุ่มเป็นพวงเป็นสุ่มเป็นแสงอู้กกล้วย ต้นทูนต้นนี้ กอทูน ต้นทูนกินกับตำบักหุ่ง โอ้มันคือเอิกกำลังหมาก เหลือง กำลังสุกโอ้ มะเขือเอิกกำลังหมากกำลังอันนั้น กำลังสุก โอ้เป็นแสง เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ฮาดแสง โอ้แป้นพิจิตรคือดอกแล้ว อันนี้พันธุ์แป้นพิจิตรนะโอ้เป็นแสงแนวนี่ ดกขนาดเลย ต้นนี้เพิ่นปลูกลงดินเนี่ย ต้นงาม เป็นแสงเลย โอ้ ไปออกไปทางพุ่น โอ้ ต้นกล้วยมะเขือต้นมะเขือ ยังมะเขือขึ้นบ่นี่โอ้ มันเกี่ยว มันเกี่ยวเกี่ยวหาทางออกบ่ได้ละ เออ อันนี้ก็ต้น ดอกอีตรู เข้ามาเบิ่งต้นมะนาว ที่แรกคือพันบ่ออก คือออกเลย พันแป้นพิจิตรโอ้ต้นนี้ เพิ่นปลูกใส่ท่อ ดกขนาดเลย ดกจนหอดเหงา พุ่นเห็นบ่ ดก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  เพิ่นปลูกใส่ท่อคือกันต้นนี้โอ้ มาจนหอดเงาเลยพุ่นนะ อืม สวนมะนาว อ่ะเราเบิ่งทางพี่อีก ต้นมะขาม อ้าว เฮ้ย เป็นไปได้บ่พี่น้อง เพิ่นตอนต้นมะขาม ตอนมันสิเป็นหากอยู่บ่นี่กับตอนใดว่าต้นมะขามนี่ ต้นมะขามนี่ตอนใดอยู่บ่พี่น้องให้หูบอกเนี่ย คือจังกับว่าต้นไอ้ไอ้มะขามนี่ตอนบ่ได้ตอนบ่บ่ออกหาก ต้นมะขามกำลังงามเลย แต่ว่าเพิ่นเพิ่นตอน แม่นอยู่บ่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สไตล์ไทบ้านTL นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ